สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel มื้อนี้มาพบพ้อกับคลิปช่วงสายๆหน่อยนะครับ พอดีได้เบิ่งคลิปบอสโจยมนินทร์ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาสะดุด กับอีกคลิปหนึ่งครับของเพิ่นชื่อว่าคุณแม่เล็กนะครับ เราติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาดน เพิ่นว่าเพิ่นนี่มักน้องอุ๋งอิ๋งแฮงอ่ามักคักมักแน่นั่งอยู่ห่มไม้ก็ได้ให้มื้อที่น้องไปแก้บน ครับเฮามาเบิ่งคลิปกันครับว่าแม่ใหญ่เล็กเพิ่นสิเว้ากับน้องอุ๋งอิ๋งว่าประมาณใด คลิปนี้ฝากให้พี่น้อง ชมติดตามช่องบ่าวป่าบ้านน้อยเด้อครับเด้อหลังจากนี้เฮามาชมคลิปคำพูดที่แม่เว้ากับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
มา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 เออ
มามาพิม
อยากเห็นตัวจริง
อยากเห็นตัวจริงน้องอุ๋งอิงดิดังซะเหลือเกินดัง
นั่นดี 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 ลูกลูก
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิงลูกเอ
อามานี่นะดี โอ้
ยอุ้ยอีหล่าจะเป็นดังคักดังเนี่ยเนาะลูก
นั่น
อืมดังโชดช่วงชัชวาลเลย ดังบ่มีหม่องชุดบ่อยู่เลย
คุณยาย
อืม
มาจาก
แม่ยายเบิ่งยามใดก็ไห้นำยามนั้น
โอ
เมื่อ้วานเห็นไห้นำอีหล่าค่ะตอนไปแก้บนนั่น
อ่า
อืมดังๆเด้อล่ะเด้ออยู่น้ำสาวหน่อยไปโดนๆ
อ่า
เออผ้าบอดผ้าพอโจไปพุ่นล่ะโจดังโชดช่วงชัชวาล
เออมาแต่ใส่กูลูกมาหัน
แม่จะกินก๋วยเตี๋ยว
อีหล่ามาแต่ไส
อ๋อไปกินก๋วยเตี๋ยว
เห็นตัวจริงพูดหน่อยๆนึง
เอาไปจะมาไฟเจ๊เจ้าบ้านนี้เอามาอ่าปวดพี่น้องเป็นสะอื้นสะอ่อนกันเออ
พูดหน่อยๆนึงเนาะ อืม
เออ
อุ้ยผู้เฒ่าผู้แก่กับพี่แต่อุ๋งอิงอุ๋งอิง
เออ เออเออ
สะกดมนต์สะกดใจผู้เฒ่าผู้แก่ได้เบิดทุกผู้ทุกคน
เออ
อืมมาบอกพันพ่อเดือนแหม
เออ อืมสิบกว่ามือแม่นี่แม่แม่
อืม เนาะเอ้
สิบกว่ามือ
ย เด็กหน่อยอัจฉริยะสิเขาเอิ้นเขาว่าเนาะ
ให้ให้ให้ย้อนยังก็เอาหมู่วันสารภาพต่อหน้า
ให้ย้อนแก้บนให้ย้อนแก้บน
โอ้ให้ย้อนแก้บน
อืม ตอนตอนเล่าลองเพลงที่สามจบ
โอ
แม่ไปเลี้ยง้งัวอยู่กกนางไห้อยู่กกบกไห้น้ำมีลา
เออ
อืมสาบซึ้งโอ้ยจะเป็นบุญหลายสายเง่านั่นล่ะ
อืมนั่น
เลยมาขำสู้กับบอด
ตัวตัวจริงเป็นยังไงแม่ตัว
ตัวจริงเนาะ
ตัวจริงเป็นยังไง
เป็นตาฮักเนาะ
คือเด็กน้อยสองลางอันแม่ว่าบ่
อืมแม่ว่าเป็นเด็กหน่อยสองล่างขึ้นเวทีสองคนอยู่อาปากยังเสียเลยอุ้งอิงเออเวลาโตร้องเพลงนี่ล่ะ
อ่า อ่าเอออาปากอาคางกัน
คนอาปากอืมตาค้างเลย
งัวดีนะงัวตัวนั้นเป็นไง
อืม คนคนเขาเอิ้นว่าเด็กสองล่าง
อ่าเด็กสองลาง
อยู่ข้างล่างเป็นเด็กหน่อยข้างล่างเป็นเด็กหน่อยข้างบนเป็นสุดยอดเลยเป็นผู้ใหญ่
อ่า
เป็นเขาเอิ้นว่าเด็กสองล่าง
นี่เหมารถมาหานะลูกนี่
เออแปดสิบโลดิลูกแม่มาเหมามา
คุณยายเหมารถมาหาลูกเลยนะนี่
เหมามาหาอีหลาโดยตรงเลย
เหมารถมาหาโดยตรงเลยเนี่ยเออ
เอฟซีตัวจริงและฟันแท้เลยคณะอื่นแม่กับว่าเบิ้ง
นั่นแล้ว นั่น
เบิ้งแต่อีหลา
นั่น
อืม
อื
เดี๋ยวตนชีวิตจริงเนี่ย
ไล่นาเขากุ้มแล้วเด้อวันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเขาทุกไร่
ชีวิตเนี่ย จ้าจ้าบ่ได้บอกยากหูแล้ว จ้า
เล่าเขาทุกไร่
คันคันนี้เหมาใจแม่ถึงมาถามนี่สิเหมาใจคือเน็ตนี่แม่
บุ
ผล้งานเพลงสุดท้าย
ยบอ
บอกลูกอยู่
ผ่าน
ใจกันเด็ด
หลายๆเวลาแม่ซื้ออันเมาเน็ตนี่อย่าให้มันหมุนติวติวเด้อเลยบางทีเอาแค่นี้
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับผลงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
เอาสุภาพพี่น้อง
เปิดปึ๊ดหลุดปึ๊ดหลุด
อ่า
ก่อนนะครับที่ที่แฟนคลับที่เดินทางกับพ่อหอดมาถึงแต่ก่อน
ปึ๊ดเลยเลยบางทีบอกลูก
เอามีหยังให้โอวาท
นะครับเราจะรับสักกับค่ะพี่
ลูกหลาน
ลา
น้องครับเพื่อที่
เออ
อีหลาเจริญเด้
จะให้พี่น้องเขามาสู่ภายใน
อลุงเรื่องอยู่น้ำบอดเล่าอยู่นี่ล่ะอืมให้
เพื่อดูโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้
เออ
ดังดังดังให้ได้ไปหาเงินไปได้ไปสร้างบ้านซื้อรถ
นะครับขอบคุณ สำหรับทางพี่ก้อยนะครับ
อืม
ทีมงานแสบ
ให้
โอ้
นัว
อืม
คนลุกพี่น้อง
เฮ้า
เด้อ
ที่ให้ความไว้วา
จ้า
อ่า
งใจนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับมอบให้กับทางชมรม
แม่ฮักเด้อหล่ะเด้อ
หาคือกันจ้า
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องข้าวอำเภอหนอง
ฮัก
แต่ดีใจน้ำพี่น้องครับ
ฮีครับก็ยังบอกยังก็หลายพี่น้องครับภาพพี่น้องมวลเสือให้
คือตามมาหาเราก็ได้เจอ ตามมาหาเราก็ได้เจอ
ฮักอีหลีฮักอีหลีบอด
แบบลำเพลิน
เออ
ฟัง
โอ้
ให้แล้ว
เพลิน
โหบ่ให้ลูกกฮักคือกัน
ฟัง กันกับสาวน้อยเพชร
ฮัก
ให้แล้วพี่น้องน้ำตาคลอแล้ว
บ้านแพง
คือว่าแม่เป็นลูกเป็นหลานฮักกับลูกกับหลาน
อ่าอ่าน้ำตาคลอแล้วครับ
ฮัก จ้า
เอา ขอบคุณคุณยายเนาะคุณยายเล็ก
ดังๆเด้อล่ะ
เออชื่อคุณยายเล็กมาจากอำเภอปทุมรัฐเนาะ
รัดจับรัด
อำเภอปทุมรัฐ อ่าอำเภอปทุมรัฐเอา